สวัสดีค่ะหลงมามองบนสิ่งที่เราอยากจะประมวลถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปของปี สองห้าหกแปด วงการสื่อที่เราพบว่ามันได้เกิดบิ๊กบอมในวงการข่าว พลิกผันและเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากสำหรับวงการสื่อของประเทศไทย เมื่อสัดส่วนข่าวการเมืองในจอโทรทัศน์ ของปี สองห้าหกแปด บอกได้เลยว่าเดือดจัดกว่าปีก่อนๆและจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลอดไปนะคะจากการประเมินของหลงมาแล้วก็แอบเข้าไปดูใน เอ ไอ ก็คือว่าเราพบว่าผังรายการของ New Slot ในช่วงทีวีดิจิทัลหลักๆของปี สองห้าหกแปด เนี่ยสัดส่วนของข่าวการเมืองพุ่งขึ้นไปแตะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาทั้งหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วง prime time ของข่าวภาคค่ำซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่ส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยจะเน้นข่าวอาชญากรรมและบันเทิงเป็นหลักแต่ทำไมปี สองห้าหกแปด ถึงเริ่มมีข่าวการเมืองขึ้นเยอะมากขนาดนี้ ก็เพราะว่ามีปัจจัยหลักๆที่ทำให้โทรทัศน์ต้องเทหน้าตักมา ให้กับข่าวการเมืองของฝ่ายสำนักต่างๆเพื่อ มันมีทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งของเดือนกุมภาพันธ์ณตอนนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างนึงตลอดปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อทุกช่องก็จะแข่งกันทำคอนเทนต์การเมืองเพื่อสร้างฐานคนดูโดยบางช่องก็จะไปสร้างฐานไว้ในโลกของออนไลน์ก่อนนะคะการเคลื่อนไหวการเมืองต่างๆที่หนักหน่วงมันมาจากผลของการเกิดอุบัติเหตุการเมืองของปี หกแปด ที่มากแล้วก็มันเป็นการเปิดครั้งใหญ่ๆเช่นการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีจาก นายกแพทองธารมาเป็นอนุทิน ชาญวีรกุลนะคะแล้วก็ข้อพิพาททับซ้อนระหว่างไทยเขมรชายแดนจนเกิดสงครามดราม่าเหล่านี้มันได้ดึงดูดและ เกาะติดทำให้เกิดเรตติ้งที่เปลี่ยนแปลงจากละครหลังข่าวเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีดิจิตอลเกือบทุกช่องเลยก็ว่าได้นะคะ เออเราก็ยังจะทำให้เห็นว่าทำไมมันเกิด สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปดูตัวอย่างของ ข่าวที่มันเปลี่ยนจากข่าวเรื่องอุบัติเหตุทางการเมืองข่าวสังคมอย่างเรื่อง เอ่อถกไม่เถียงของช่องเจ็ดที่เปลี่ยนโฉมหน้าและขยายเวลาแล้วก็ลงมาเล่นในออนไลน์อย่างเต็มตัวใน โดยการดึงอินฟลูเอนเซอร์ของข่าวการเมืองเอาไปสร้างเรตติ้งให้ตัวเองถึงกับสร้าง เป็นอันดับหนึ่งของปี สองห้าหกแปด ด้วยยอดวิวถึง สี่พัน ล้านยอดวิวอะ นึกออกไหมคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ สถานการณ์ต่อไปของวงการข่าวการเมืองเนี่ย พวกบันเทิงทั้งหลายกลับจะต้องหลบไป หลบไปทั้งแบบที่การผลิตคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยถึงขั้นว่าปีนี้เนี่ยวงการบันเทิงและวงการภาพยนตร์เนี่ยบทกันละอุเลยนะคะ คือจริงๆมันยังเป็นที่สนใจอยู่แต่คุณจะต้องปรับเนื้อหาให้มีความสมจริงและอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองก็ไปสอดแทรกอยู่ในเรื่องเหล่านี้ ที่อาจจะทำให้พวกที่มันเป็นสื่อบันเทิงที่มันเป็นอยู่ในบนแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยอันยังอาจจะไปได้ต่อ แล้วก็เราจะเห็นเลยว่ามีความดุเดือดไปถึงขั้นว่า Netflix ที่เอาพล็อตเรื่องปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ อุบัติเอ่อภัยพิบัติครั้งสำคัญสำคัญแล้วก็ จำลองตัวละครที่เกี่ยวกับเป็นอาสาสมัครอะไรขึ้นมาเนี่ยดิคือเอ่อเนื้อหาแบบนี้น่ะมันเกิดดราม่าในประเทศไทยมาตลอด แล้วก็ต่อไปเนี่ยคนก็จะเข้าไปดูใน รูปแบบนั้นมากขึ้น เราไม่ต้องดูอะไรตัวอย่างนะทุกวันนี้เนี่ย สื่อประเภทสื่อปัจเจกหรือสื่อที่สร้างหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ใหม่ๆที่หยิบเอาประเด็นการเมืองเข้ามาเล่นเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแบบมีคนพูดถึงใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐนิวรูมหรืออะไรต่างๆเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยเขาสามารถจะเอาพวกเนี่ย ไปประดับเอาไว้หรือว่าไปใส่เข้าไปเป็นในรายการทีวีดิจิทัลแล้วตอนนี้นะซึ่งประเดิมได้อย่างน่าสนใจก็คือรายการไล่ให้จนที่เอาเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ทางการเมืองเนี่ยแล้วก็มาถ่ายทำให้เป็นในลักษณะในสตูดิโอแต่ขณะเดียวกันก็ทำเป็นแบบว่าเป็นอัปโหลดเพื่อจะไลฟ์สดเข้าไปในช่องทาง เออออนไลน์ก็ได้รับการสนับสนุนเพราะว่ามันมีกระแสการตอบรับที่ดีมากนี่คือตัวอย่าง